สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำซีรีส์มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า Snowpiercer ปฏิวัติฝ่านรกน้ำแข็ง เป็นซีรีส์ในปี สองพันยี่สิบสอง ซีซั่นสาม ตอนที่ ห้า สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ เลตันและซาร่าไปตลาด ทั้งสองดูต้นไม้ต้นหนึ่ง ที่ผู้คนนำป้ายชื่อมาแขวนไว้ เพื่อให้ทั้งสองเลือกชื่อไว้เป็นชื่อของลูก ทางด้านวิลฟอร์ด เขายังคงนอนไม่ได้สติ ซึ่งมีอเล็กดูแลอยู่ ทางด้านโจซี่ เธอไปพบหมอเฮดวูด เฮดวูดวินิจฉัยว่า บางส่วนในร่างกายของโจซี่ไม่มีการรับรู้ความรู้สึก ซึ่งเป็นผลมาจากสารที่ทำให้ร่างกายทนต่อความเย็นได้ โจซี่จึงเป็นห่วงเรื่องนี้มาก ทางด้านเลตันและซาร่า เบสมาหาทั้งสอง ระหว่างที่คุยกัน ซาร่าถุงน้ำคร่ำแตก ทั้งหมดจึงนำตัวซาร่าไปยังห้องพยาบาล เพื่อเตรียมทำการคลอดลูก ทางด้านรูท เธอบอกพนักงานต้อนรับว่า เราจะสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นการต้อนรับเด็กที่กำลังจะเกิดในรถไฟทุกๆหนึ่งชั่วโมง เธอจึงแจ้งเรื่องนี้กับผู้โดยสารทุกคน ทุกคนจึงรอฟังข่าวอย่างใจจดจ่อ หลังจากนั้นรูทไปยังตลาดเพื่อบอกทุกคนว่าเราจะเปิดไฟต้นไม้ เพื่อรอการต้อนรับเด็กที่จะเกิดในรถไฟนี้ เมื่อเปิดไฟทันใดนั้น เกิดไฟลุกขึ้นมา ไฟไหม้ไปทั่วต้นไม้ดังกล่าว เจ้าหน้าที่ดับเพลิงดับไฟได้ เบสจึงโทรแจ้งเรื่องนี้กับทางเลตัน เบสบอกให้เลตันอยู่กับซาร่า ทางนี้เธอจะจัดการเอง เลตันจึงนำหมอเพลตันมาด้วย เพื่อให้ช่วยกันทำคลอดซาร่า และเลตันก็ออกไป ทางด้านเบนเนตเขามาพบกับไซและขอให้ไซดูแลฮาเวีย เพราะฮาเวียมีอาการผิดปกติเพราะวิลฟอร์ด ตอนแรกฮาเวียโมโห ที่เบนเนตหาคนมาคุมเขา แต่เบนเนตบอกว่าเขาเป็นห่วงฮาเวีย ฮาเวียจึงรับไซมาเป็นคู่หู ทางด้านรูทระหว่างที่เธออยู่ในรถไฟ ไพมาคุยกับเธอ ได้บอกว่าเขากับเธอเหมาะที่จะคุมรถไฟขบวนนี้ แต่รูทไม่สนใจ และบอกว่าเรามีเลตันอยู่แล้ว ทางด้านเบนเนตเขากลับไปที่ห้องพัก และเจอโจซี่นอนพักผ่อนอยู่ เขาจึงชวนโจซี่ไปขับรถไฟ เขาจะสอนให้ ทางด้านเลตัน เขาไปพบเบส เบสค้นหาสาเหตุ จนรู้ว่ามีใครเอาเอทานอลมาวางไว้ที่สายไฟ ซึ่งเอทานอลหาได้จากไนคา ทั้งสองจึงไปยังไนคา ออสไวเลอร์และ เอล เจ บอกว่า พวกเขาไม่มีส่วนรู้เห็นเรื่องต้นไม้ที่ไฟไหม้ เลตันถามถึงเรื่องเอทานอล เอล เจ บอกว่าเราชั่งตวงอย่างเข้มงวด ไม่มีใครขโมยไปได้ ออสไวเลอร์จึงนำเลตันและเบสไปตลาดมืด เพราะมีพวกแอบขายเหล้าอยู่ ทางด้านเบนเนตเขาสอนให้โจซี่ขับรถไฟ โจซี่จึงบอกความลับของเธอ เธอนำเหล็กแทงไปที่ขา และบอกว่าเธอไม่มีความรู้สึกเจ็บเลย เบนเนตจึงตกใจอย่างมาก ทางด้านซาร่า ระหว่างที่เธอกำลังคลอดลูก อุณหภูมิร่างกายของเธอเย็นลงอย่างรวดเร็ว หมอทั้งสองจึงนำผ้าห่มมาห่มให้ ทางด้านฮาเวียและไซ ระหว่างที่ทั้งสองตรวจงาน ฮาเวียเกิดอาการผิดปกติขึ้นมา ไซจึงบอกให้พักกันก่อน เธอจึงปลอบฮาเวีย เพราะเธอก็เคยถูกหมาของวิลฟอร์ดขย้ำมาเหมือนกัน แต่เธอก็ผ่านมาได้ ทางด้านเลตัน เบส และออสไวเลอร์ เดินทางมาถึงตลาดมืด ออสไวเลอร์ขอตัวกลับก่อน ทั้งสองจึงไปยังบาร์ แล้วขอเจอกับผู้จัดการร้าน ผู้จัดการร้านพาทั้งสองมาชั้นล่าง เมื่อเขาให้ดูขวดใส่เอทานอล ปรากฏว่าเอทานอลกลายเป็นน้ำเปล่า เขาจึงรู้ว่าเอทานอลถูกขโมยไปทั้งหมด หลังจากนั้นเบสไปหาออดรีและบอกให้ออดรีกลับมาเป็นคนเดิมได้แล้ว เพราะออดรีคือผู้เยียวยา และเบสก็จากไป ทางด้านเบนเนตและโจซี่ ทั้งสองคุยกันอย่างสนิทสนม และเริ่มมีใจให้แก่กัน เลตันที่มาดูอาการวิลฟอร์ด เลตันบอกว่ามีคนเผาต้นไม้ วิลฟอร์ดบอกว่ามีคนที่เกลียดเลตันมากๆ ทันใดนั้นรูทมาแจ้งว่ามีคนพบควันที่แผนกเกษตร ซึ่งตอนนั้นซาร่ากำลังจะคลอดแล้ว เธอจึงให้ไปตามเลตันมา ตอนนั้นเองฮาเวียพบว่าสารเคมีบางส่วนหายไป ทางเลตันที่ไปถึงแผนกเกษตร เขาได้ดับไฟที่ปะทุขึ้นมา ซึ่งตอนนั้นเบสและไซตามมาด้วย ซึ่งไพกำลังแอบทั้งหมดอยู่ อยู่ดีๆ ประตูปิดลง เลตันบอกให้วิ่ง จนเกิดระเบิดขึ้น เลตันได้รับบาดเจ็บ แต่เขาให้เบสนำตัวเขาไปหาซาร่า เมื่อเจอกับซาร่าแล้ว เลตันพบว่าซาร่าตัวเย็นอย่างมาก เขาจึงเข้าไปกอดซาร่าไว้ ซาร่าเบ่งลูกจนคลอดลูกออกมาได้สำเร็จ รู้จะแจ้งเรื่องการคลอดลูกของซาร่าให้กับคนทั้งขบวน ทำให้หลายคนดีใจอย่างมาก ทางด้านออดรี เธอหยิบกีตาร์และร้องเพลงขับกล่อมผู้คน ส่วนบิลฟอร์ด เขาถูกอเล็กนำตัวมายังห้องห้องหนึ่ง จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ห้า สำหรับความรู้สึกหลังรับชม ความสัมพันธ์ของตัวละครเริ่มซับซ้อนมากขึ้นครับ อาจจะงงๆหน่อย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ